ก็ตอนนี้ก็มาส่งเครื่องที่ โคราชนะครับอำเภอโชคชัยนะครับเครื่อง
เอ่อ เราลากเราลากเส้น
หกศูนย์เก้าศูนย์ ยูด้านะครับเป็นตัวท็อป
เราที่เรา ใช่ไหมเราลากเส้นปุ๊บแล้วเราเอาตัวนี้เข้าไปลากเส้นนะ
ท็อปเลยนะครับ อืม อ่านี่รางคู่นะครับ
เรานี้เข้ามา
นี่นี่รางคู่
พี่ก็ ไล่เปลี่ยน
นะตัวท็อปท็อปอะไรมอเตอร์
ไล่เปลี่ยนสีตัวนี้
รุ่นห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดนิ้วนะเพราะว่าตัวตัวนี้ก็เพิ่งสั่งมาเหมือนกัน
ไม่อยู่บนสุด
นะครับ เพราะว่าหลักๆผมก็จะ
แต่
เน้นเลี่ยมกรอบพระนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้า
แล้วไม่ต้องไปสนใจ
ที่เขาเอาเครื่องมาทำงานป้ายจริงๆนะครับ
นี่พอที่เปลี่ยน
ตอนนี้ก็กำลังจะแกะสลัก
แดง แดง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 ใช่ไหม
ป้ายคาถาบูชาปู่เวทนะครับปู่เวท
เวลาเราทำงาน
ปู่เวท
เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการเลยว่าเราจะใช้สีนี้เป็นสีเขียวอ่าสีเขียวสีชมพูสีน้ำเงินใช่ไหมครับสีเหลืองเสร็จปุ๊บมาตัวหนังสือก็จะเป็นสีน้ำตาล เสร็จปุ๊บเราก็มาใช้ตัวนี้เป็นสีแดงเหมือนเดิมใช่ไหมเราแค่มาเปลี่ยนสีแดง
อืม
ให้ไฟมันน้อยลงแค่นั้นเองครับเราก็ลากคุมแล้วก็สตาร์ทได้เลย